ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็จะมาทำคลิปนะคะ เป็นคลิป random นะคะ สื่อสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ ขออนุญาตนะคะ เป็นตัวแทน ระหว่างตัวคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขออนุญาตส่งข้อมูลแล้วก็ข้อความที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อผ่านแนนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอให้ใช้สติ แล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อฟังแล้วรู้สึกไม่ดี หรือว่ารู้สึกว่าแนนดูถูก หรืออะไรก็แล้วแต่หรือเปรียบเทียบหรือแบบไม่โอเคอ่ะแนนก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆ เจตนาแนน ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ มีเจตนาเดียวนะคะ ก็คือทำขึ้นเพื่อที่จะทำให้คุณได้รู้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ คือเกิดขึ้นตามจริง เป็นแบบนี้จริงๆ แล้วมันเกิดขึ้นแล้วบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนเดียวเท่านั้นเอง มันไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นเลย เพื่อเป็นการบอกเล่าเฉยๆนะคะ เป็นการบอกเล่าเฉยๆเลย ไม่ได้มีการใส่อะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคำพูดทุกคำที่แนนพูดออกไปนะคะ แนนพูดอะไรก็หมายความอย่างนั้นนะคะ ไม่มีความหมายแฝง ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย นะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็น ไพ่ The World Reverse โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารอะไรผ่านไพ่ The World Reverse นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นมานานแล้ว มันเกิดขึ้นมาแบบ หลายครั้งหลายคราวแล้วนะคะ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้ว แต่สิ่งนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ปัญหาเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นมาอย่างซ้ำๆซากๆนะคะ ปัญหาก็ยังเป็นปัญหาเรื้อรังปัญหาเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆ ที่ไม่เคยถูกแก้ไขเลยนะคะ เป็นแบบ มันเป็นปัญหาที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขอะ แล้วปัญหาเหล่านั้นนะคะ ก็คือเป็นปัญหาเดิมๆ ซ้ำๆซากๆ นะ มันเหมือนกับทำผิดซ้ำๆ ย้ำๆ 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 เข้าไป มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะคือ คุณเหมือนคุณใจร้ายกับคนใจดีอะ เหมือนแบบคุณทำแบบทำไม่ดีอะกับคนใจดีแล้วเขาอโหสิกรรมและให้อภัยคุณตลอดตลอดตลอดซ้ำๆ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 ในเรื่องเดิมๆอะ ในแบบเดิมๆอะปัญหาของคุณน่ะที่เกิดขึ้นมาซ้ำๆซากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหนี้สิน หรือว่าปัญหาความรัก ความสัมพันธ์ หรือว่าปัญหาการงานการเงินที่หมุนไม่ทันนะคะ หรือว่าปัญหาลูกหนี้ไม่จ่ายเงินนะคะ หรือว่าปัญหาแบบ เก็บเงินไม่ได้ลูกค้าไม่ตอบรับหรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหาต่างๆที่เข้ามาหาคุณอะที่มันเกิดแบบเดิมกับคุณแล้วมันเกิดมาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆอะบางทีอะ ต้นตอของปัญหาจริงๆอะ มันเป็นต้นตอเดิมนะที่คุณยังไม่เคยแก้ไขเลยนะคะหนึ่งนะคะมันอาจจะเกิดมาจากการที่คุณน่ะ ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะไม่ได้พยายามที่จะแบบ เรียนรู้อะไรใหม่ๆเลยแล้วก็ทำแบบเดิมซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะ ใช่การทำแบบเดิมซ้ำๆซากๆแบบนี้นะคะมันเป็นวัฏจักรแล้วมันก็ทำให้คุณหลุดจากวงจรนี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่า ตามกฎของธรรมชาติของมนุษย์อะค่ะเมื่อเราทำอะไรซ้ำๆย้ำๆแบบเดิมอะมันเหมือนกับแบบมันจะเป็นออโตเมติกอะค่ะทำให้คุณแบบกลับไปวนอยู่จุดเดิมนะคะคุณเหมือนคุณแบบอยากจะออกจากความเครียดนะคะแต่คุณก็ไปเจอสิ่งที่มากระตุ้นนะคะแล้วคุณก็ไปกลับไปอยู่จุดเดิมนะคะคุณจะต้องรู้ก่อนว่าการที่คุณเครียดอะแต่ละครั้งอะมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรนะคะแล้วมันถูกอะไรกระตุ้นมันถึงเป็นแบบนี้นะคะเมื่อคุณเรียนรู้สิ่งเหล่านั้นได้แล้วอะเพราะคนแต่ละคนอะมีแรงกระตุ้นที่แตกต่างกันค่ะบางคนอะเป็นคำพูดของคนที่คุณรักบางคนเป็นคำพูดจากคนอื่นบางคนเป็นคำพูดบางคำพูดที่แบบไม่ว่าใครจะพูดคุณก็รู้สึกเพราะฉะนั้นแล้วอะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ว่า จุดกระตุ้น ของคุณน่ะหรือตัวปัญหาที่แท้จริงของคุณจริงๆในเรื่องนี้คืออะไรในจุดนี้นะคะก็คือ ในจุดนี้นะก็คือการกระทำซ้ำซากแบบเดิม เหมือน เหมือนการกระทำที่กรณีที่หนึ่งนะทำผิด แต่รู้ว่าตัวเองผิดอะ แต่ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิม นะคะและเหตุการณ์เดิมๆเกิดขึ้นมาก็ทำอีกเหมือนเดิมนะคะเรื่องเดิมเลยซ้ำๆอย่างเงี้ยค่ะไม่คิดจะหาวิธีแก้ใหม่ นะคะและไอ้คนที่ยืนอยู่เนี่ย ไอ้ไอ้ตัวแปลงอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นคนเดิมถ้าเป็นคนเดิมเขาก็ให้อภัยซ้ำๆซากๆอ่ะแต่ถ้าเกิดเป็นคนใหม่อ่ะมันก็เหมือนกับแบบ คอมพีทในจุดเดิมไม่เคยได้เรียนรู้อะไรเลยนะคะอีกกรณีหนึ่งนะคะกรณีที่สองก็คือการที่เรียนรู้แล้วอะไรแล้วแต่ว่า แก้ไขพยายามแก้ไขปัญหาแล้วแต่ยังไม่เจอต้นตอที่แท้จริงของปัญหา นะคะยังไม่เจอว่าปัญหาที่แท้จริงมันเกิดมาจากอะไรนะบางครั้งบางทีบางคนนะเอ้ย หนี้สินมาโอเคเราพยายามแล้วอะตอนนั้นเรามาเราทำอะไรไม่เป็นเนาะเราก็จัดการเรื่องการเงินเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดการหมุนเงินเรียบร้อยแล้ว เออจัดการรายรับรายจ่ายจัดการเรียบร้อยแล้วแล้วทำไมมันยังอยู่อ่ะทำไมอยู่ดีๆถึงแบบมันกลับเข้ามาอีกแล้วอะเนี่ยผ่านไปแล้วผ่านไปได้แล้วใช่ไหมกลับมาอีกแล้วคือปัญหานี้จบไปแล้วใช้หนี้จบไปแล้ว กลับมาอีกแล้วอ่ะแบบเดิมอีกแล้ว นะคะจริงๆแล้วอ่ะบางครั้งบางทีอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดจากการการกระทำของคุณนะมันอาจจะเกิดจากการกระทำที่ มันตัวหนึ่งตัวคุณน่ะถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆนะคะแล้วคุณพยายามแก้ไขปัญหาแล้วนะแล้วมันก็ยัง มันจบไปแล้วอ่ะแล้วมันก็ยังมีเหตุการณ์ใหม่กับคนใหม่ๆขึ้นมาแต่ปัญหาแบบเดิมอีกอ่ะ แล้วมันยังมีอีกอ่ะนั่นมันหมายความว่ามีบางอย่างนะคะ หนึ่งในข้อเนี้ย ที่คุณ ติดค้างอยู่นะคะหนึ่งคือคำสาปแช่งค่ะคำสาปแช่งมาจากใครก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเป็นใครในชีวิตคุณอะ คำสาปแช่งนะคะที่ติดมาที่ติดตัวมานะคะ ติดตัวก็คือติดร่างกายด้วยแล้วก็ติดจิตวิญญาณมาด้วยนะคะในกรณีที่สองนะคะก็คือคุณทำผิดกับ กับคนที่เขาส่งมาช่วยคุณอะ กับคนที่เขาส่งมาช่วยคุณกับคนที่แบบที่เขาส่งมาเพื่อที่แบบอ่ะเนี่ยเหมือนแบบส่งมาปุ๊บ เนี่ยอ่ะเหมือนเขาส่งคนคนนี้มาเพื่อให้ข้อมูลคุณอย่างเดียวเขาไม่ได้ส่งให้มาทำอย่างอื่นเพราะฉะนั้นแล้วพอเขาส่งมาให้ข้อมูลคุณอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณก็พยายามที่จะแบบเหมือนให้ให้คนคนนี้ไปต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะว่าแบบเอ้ยแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมทั้งทั้งที่เขามีหน้าที่แค่ส่งข้อมูลอย่างเดียวนะเขาไม่ได้มีหน้าที่เพื่อการต่อรองเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับแบบ เหมือนเหมือนเราแบบไม่ให้เกียรติในหน้าที่ของเขาอะ ถ้าเกิดว่าเขาอยากต่อรองจริงๆหรือท่านอยากต่อรองจริงๆท่านอาจจะส่งคนอื่นมาก็ได้ นะคะท่านอาจจะส่งอีกคนนึงมาหรือคนอื่นมาที่ไม่ได้มาจากแผนกเนี้ยค่ะมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะมันก็เหมือนบริษัทเนาะโลกเราอะมันก็เหมือนบริษัทที่แบบมันมีหลายแผนกแล้วก็แต่ละแผนกอะทำหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่เกินหน้าที่ของเขาอะเขาจะทำไม่ได้นะบางคนอะไปทำผิดกับตัวแทนที่เขาส่งลงมาก็คือตัวแทนที่ลงมาทำหน้าที่ต่างๆของเขาไม่ว่าจะเป็นจากการดูถูกคำพูดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขารู้สึกแย่หรือทำให้แบบ เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรก็ได้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองอยู่ตลอดเวลาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งอะไรลงมาส่งคนอะไรลงมาเขามองตลอดเวลาว่าคุณน่ะคนรับอะ ทำยังไงกับสิ่งกับสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาหรือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาเขามองตลอดค่ะว่าคุณสมควรที่จะได้รับไหมแล้วคุณสมควรที่จะได้รับขนาดไหนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้เป็นกรณีที่ต้องแก้ไขนะแล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นกรณีของการที่แบบเป็นกรรมนะคะเป็นกรรมที่คุณทำมา ในอดีตอะแล้วคุณยังไม่ได้สำนึกในกรรมนั้น นะคะไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณแบบ อธิษฐานไปกรวดน้ำไปแล้วก็บอกว่าขอให้แบบเออขอให้ อะไรนะอธิษฐานให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น นะคะถ้าคุณพูดแค่นี้ ถ้าคุณพูดเท่านี้มันจะไม่จบนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคุณไม่รู้นี่ว่าคุณผิดอะไรถูกไหมคะ คุณอธิษฐานแค่แค่แบบทำให้สิ่งเหล่านี้ต่างๆเกิดขึ้น คุณจะต้องรู้ก่อนค่ะว่าคุณผิดอะไร เพราะฉะนั้นแล้วอะถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณผิดอะไรอะคุณจะไปขอโทษเขายังไงคะ คุณจะขอโทษมันก็เท่ากับขอโทษส่งๆอะเหมือนกับไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดไหน ไม่รู้ว่าเออผิดอะไร แต่แต่รู้ว่าแบบมันมันเออเราได้ผลมาไม่ดีนะ มันต้องมีอะไรผิดสักอย่างนึงแหละ ขอโทษไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน ไม่ใช่นะคะสำหรับสำหรับในมุมของคนรับอะคือคือแบบ มันเหมือนเป็นการขอโทษส่งๆอะถ้าคุณอยากขอโทษจากใจแบบขอโทษจริงๆกับใครคนใดคนหนึ่งอะ เออคุณคุณจะทำยังไงคะนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่คุณสมควรที่จะทำและสิ่งที่คุณควรจะขอโทษก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะเพราะท่านส่งมานะคะแล้วก็คนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยที่ต้องมาทำหน้าที่นี้นะคะก็ก็ต้องขอโทษทั้งสองอย่างอะไม่ว่าเขาจะมาทำหน้าที่นี้ในตำแหน่งไหนหรือไม่ว่าเขาจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงลูกหลานเขาสามารถเป็นได้ทุกอย่างในชีวิตคุณ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะมันมันสามารถเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ทุกอย่างเลยมันไม่มีอะไรที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อะนะมันไม่มีอะไรที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วบนโลกใบนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้เสมอนี่ค่ะคือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารกับคุณที่เข้ามาฟังนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นเมสเสจที่ท่านต้องการที่จะเตือนจริงๆนะคะสำหรับวันนี้ แนนก็ขอเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ เอออยากจะบอกนิดนึงนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารออกมานะแนนก็พยายามสื่อให้ตรงที่สุดแล้วก็ไม่บิดเบือนข้อมูลใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วนะคะไม่ได้มีไม่ได้มีการ ตัดแต่งอะไรทั้งนั้นแล้วก็ไพ่ทุกอย่างนะคะมันไม่ได้มีการแบบ สับแล้วเลือกนะคะไม่ใช่ก็คือสับสับสับแล้วก็ให้ไพ่เลือกตัวเองก็คือให้ไพ่ตกลงมาเองเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะการ ดูของแนนแต่ละครั้งอะมันก็คือการดูไพ่สดนะคะแล้วก็เปิดแบบสดๆเลยแต่ว่ามันอาจจะผิด ผิดหรือไม่ผิดมันอาจจะเป็นไม่ใช่ผิดสิมันอาจจะเป็นเทคนิคที่แบบไม่สามารถที่จะสับไพ่ให้ดูได้อะค่ะเพราะว่าถ้าสับไพ่ให้ดูอะค่ะมันก็จะเหมือนกับนานขึ้นแล้วก็ไพ่ก็ระเกะระกะไปหมดแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ตรงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็มันจึงจำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อแนนนะคะไม่ได้ตัดสินอะไรใครเพราะฉะนั้นแล้วแนนขอไม่ตัดสินนะว่า ใครทำอะไรดีใครทำอะไรไม่ดีสิ่งไหนถูกสิ่งไหนผิดสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีนะคะแต่แนนก็มาเพื่อบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือเหตุและนี่คือผลเท่านั้นแนนคิดแค่นั้นจบนะคะแล้วก็แนนขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะผ่านอะไรมาไม่ว่าจะผิดขนาดไหนถูกขนาดไหนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆอย่างทุกๆสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวเองเสมอค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่แล้วทุกคนก็มีเหตุแห่งการกระทำที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะแนนแนนก็จะไม่ไปตัดสินใคร เพราะแนนก็รู้สึกว่าแนนตัดสินไม่ได้ เพราะทุกคนมีหน้าที่แล้วทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีและเต็มที่ที่สุดแล้ว ไม่ว่าเขาจะทำแบบไหนก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะแนนก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งท้อกับอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามานะคะ มันอาจจะเหนื่อยหน่อย มันอาจจะหนักหน่อย เพราะว่าปัญหาหลายอย่างมันอาจจะรุมเร้าแนนเข้าใจค่ะ แรงกดดันมันอาจจะเยอะแนนก็เข้าใจ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันอยู่ที่ที่ว่าแต่ละคนรับมาเท่าไหร่ แล้วก็สามารถจัดการกับมันได้ขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็อาจจะยังมีวิธีต่างๆแนนเข้าใจในทุกๆเรื่องทุกๆอย่างและแนนก็พยายามที่จะหาทางที่จะช่วยเหลือให้ได้มากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าแบบ เออตอนเนี้ยมันมันมีมันมองเห็นแต่ว่ามันอาจจะ เป็นสิ่งที่ คุณอาจจะมองไม่เห็นในตอนนี้แต่ถ้าเกิดทำไปแล้วอ่ะมันก็เหมาะสมสำหรับตัวคุณในช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของคุณโตขึ้นหรือในช่วงเวลาที่คุณอยู่ใน สิ่งที่คุณเป็นจริงๆอะค่ะ แต่แนนจะไม่บังคับใครให้เลือกในทางที่แนนแนะนำและแนนก็ไม่บังคับใครว่าเออ จะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นคุณอ่ะเป็นคนที่ต้องรับผิดชอบผลของการกระทำของตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรก็แล้วแต่แนนก็จะให้เกียรติคุณในการเลือกและแนนก็จะคอย support คุณไม่ว่าคุณจะเลือกในหนทางไหน จะเป็นหนทางที่แนนที่แนนบอกไปหรือว่าเป็นหนทางอื่นก็ได้ไม่เป็นไรแนนก็พร้อมที่จะดูเอ่อเคารพแล้วก็ให้เกียรติในการตัดสินใจแล้วก็ พร้อมที่จะอยู่ข้างๆเสมอนะคะสำหรับวันนี้แนนขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย